GED Q and A ตอบทุกคำถามเกี่ยวกับ GED ในคลิปเดียว GED สอบวิชาอะไรบ้าง หนึ่ง ไอ แอล เอ สอง Social Studies สาม Math และ สี่ Science แต่ละวิชาสอบอะไรบ้าง GED สมัครสอบยังไง ถ้าติว GED ที่ The Planner มีบริการสมัครสอบให้จนขอวุฒิเลย วุฒิ GED ยื่นเข้าภาคไทยได้ไหม คำตอบก็คือได้ คณะหลักสูตรไทยที่จุฬาหรือธรรมศาสตร์ สามารถใช้ GED ยื่นได้ ตัวอย่างเช่นคณะจิตวิทยาจุฬาหรือคณะนิติศาสตร์ธรรมศาสตร์ แล้ว GED ยื่นเข้าแพทย์ได้ไหม ยื่นได้ ปัจจุบันยื่นเข้าได้สองที่ คือแพทยศาสตร์ม.ลาดกระบัง และ ซี ไอ ซี เอ็ม ม.ธรรมศาสตร์ สอบวิชา Math ต้องจำสูตรไหม ไม่ต้องจำสูตร เพราะที่ศูนย์สอบมีแจก Formula Reference Sheet ให้ แล้วถ้าสอบไม่ผ่านทำยังไงดี GED สามารถสอบติดต่อกันได้สามรอบ ถ้ารอบที่สามไม่ผ่าน ต้องรออีกหกสิบวันถึงจะสอบรอบใหม่ได้ ถ้าไม่เก่งภาษาอังกฤษติว GED ไหวไหม ติวได้แน่นอน ถึงแม้เนื้อหาจะเป็นภาษาอังกฤษล้วน แต่คอร์สกลุ่มที่ The Planner สอนเป็นภาษาไทย ติว GED ที่ The Planner บริการครบจบในที่เดียว บริการให้ตั้งแต่สมัครสอบจนได้วุฒิเลย สมัครติว แอดไลน์ at The Planner.